การแบ่งพื้นที่ภายในบ้านเป็นเรื่องที่สำคัญ ทั้งพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการเคลื่อนไหว พื้นที่สำหรับความสงบเพื่อพักผ่อน ในคลิปนี้บ้านที่ HausIdea จะพามาชมนั้น แบ่งพื้นที่ได้อย่างดีเลยครับ และพร้อมสร้างช่วงเวลาที่น่าจดจำ มากไปกว่านั้นยังมีความพิเศษต่างๆ ที่จะทำให้เจ้าบ้านนั้นรักบ้านหลังนี้มากขึ้นทุกวันที่อยู่อาศัย ถ้าอยากรู้จักบ้านหลังนี้แล้ว ไปดูกันเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับมีชื่อว่า Living Skin House ครับ ตั้งอยู่ในประเทศออสเตรเลียบนพื้นที่ขนาด สามร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตร บ้านจะเป็นแนวลึกเข้าไป แต่จัดการพื้นที่ออกมาได้เป็นอย่างดี โดยได้ทีมสถาปนิกจาก C plus T Architectural Workshop บ้านนั้นจะมีความลอฟท์มากๆเลยครับ ด้วยคอนกรีตเปลือยและวัสดุอย่างไม้ แต่ก็มีความโมเดิร์นด้วยองค์ประกอบที่เข้ามาเสริม หน้าบ้านจะมีลานจอดรถครับ และจอดได้เพียงแค่หนึ่งหรือสองคันเพียงเท่านั้น แต่ความน่าสนใจของบ้านหลังนี้คือสวนแนวตั้งครับ สวนนี้จะครอบคลุมตั้งแต่หน้าบ้านไปยังด้านข้างของตัวบ้านด้านขวา สวนได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดี ทั้งรางน้ำที่เอาไว้สำหรับรดน้ำ และยังมีการติดตั้งไฟเอาไว้ตลอดแนว ทำให้บ้านนั้นมีความสวยและโดดเด่นในเวลากลางคืน มากไปกว่านั้นสวนนี้ยังเป็นกำแพงอีกหนึ่งชั้นให้กับตัวบ้าน ช่วยเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับผู้พักอาศัย และเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวไปในตัวได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ ภายในบ้านมีการจัดสรรพื้นที่ออกมาได้เป็นอย่างดี โดยแบ่งเป็นพื้นที่สำหรับการพบปะทางสังคม และพื้นที่ความเป็นส่วนตัวของผู้พักอาศัย ในชั้นที่หนึ่งเมื่อเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ของลานหินครับ และจะเข้าไปยังตัวบ้าน พอเข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ลานกว้างครับ ก่อนจะเข้าไปตัวบ้าน ความพิเศษตรงนี้ก็คือจะได้เห็นสวนแนวตั้งที่อยู่หน้าบ้าน และสามารถมองขึ้นไปยังท้องฟ้าได้ทันที เพราะตรงนี้จะไม่มีหลังคาครับ และเมื่อเดินเข้ามาก็จะเป็น media room และทางเดินที่ต่อไปยังห้องครัว ห้อง media นี้ก็จะมีกระจกที่สามารถมองไปยังสระว่ายน้ำได้ทันที สระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้มีความพิเศษและแปลกตาเป็นอย่างมากเลยครับ สระว่ายน้ำจะมีลักษณะแคบและยาว ความยาวของสระว่ายน้ำนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่บันไดที่ลงมาจากห้องครัว ไปจนถึงห้องนั่งเล่นด้านหลังสุด มากไปกว่านั้นเมื่อเราอยู่ในสระว่ายน้ำสระนี้ครับ เมื่อเรามองขึ้นไปเราก็จะพบกับสวนแนวตั้งไปจนสุดหลังบ้านเลยทีเดียว และยังได้เห็นกิจกรรมภายในห้องครัวอีกด้วย เพราะระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องครัวจะเป็นกระจกครับ ซึ่งเมื่อเราว่ายอยู่ในสระว่ายน้ำนี้ก็จะเห็นทั้งหมดเลย เพราะบริเวณนี้เป็นกระจก และเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างของบ้านหลังนี้เลย ย้อนมาที่ห้องครัวกันบ้างนะครับ ห้องนี้จะเหมือนกับถูกแบ่งโซนเป็นสองฝั่ง คือฝั่งของครัวและฝั่งที่ติดกับสระ โดยตรงกลางจะเป็น island และโต๊ะบาร์ ส่วนของ island ตรงนี้นะครับจะ top ด้วยหินอ่อนสีขาว และจะเชื่อมกับโต๊ะบาร์ที่เป็นไม้ ส่วนของครัวนั้นจะมีตู้ built-in ที่เรียงต่อกันยาวไปยังส่วนของครัว และจะใช้เป็นสีขาวทั้งหมด ซึ่งเป็นการตัดกันของสีภายในบ้านได้อย่างลงตัว ครัวนั้นจะประกอบไปด้วยเตาอบสองเตาครับ เตาไฟฟ้าและยังมีเตาแก๊สให้ใช้อีกด้วย ถัดลงมาก็จะเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหาร โต๊ะรับประทานอาหารและเก้าอี้จะเป็นไม้ทั้งหมดเลยครับ และสุดของทางเดินก็จะเป็นห้องนั่งเล่น บริเวณห้องนั่งเล่นนั้นจะมีประตูที่ออกไปยังสระว่ายน้ำได้ครับ และอีกทางจะออกไปยังสวนหลังบ้านได้ทันที หลังบ้านจะเป็นหลังบ้านก็จะมีสวนเล็กๆครับ และมีพื้นที่เอาไว้สำหรับนั่งพักผ่อน ในพื้นที่ของชั้นที่หนึ่งนั้นก็จะได้รับแสงธรรมชาติอย่างเยอะมากๆเลยครับ เพราะจะมีกระจกตามจุดต่างๆ ทำให้ไม่มีมุมอับเลยครับ มาต่อที่ชั้นที่สองกันบ้างครับ บันไดที่ขึ้นไปยังชั้นที่สองนั้นจะอยู่เหนือไอซ์แลนด์พอดี บันไดนั้นเป็นบันไดไม้และจะมีโครงเสริมและราวจับที่เป็นเหล็ก ขึ้นมาก็จะเป็นทางเดินตรงกลางครับ เพื่อไปยังห้องต่างๆ ชั้นที่สองจะประกอบไปด้วยห้องนอนทั้งหมดสี่ห้องด้วยกันครับ Master Bedroom นั้นจะอยู่ลึกสุด และจะมีโซนที่แยกเป็นโซนแต่งตัว โดยมีตู้เสื้อผ้าเป็นตู้ built-in แต่จะไม่ได้เป็น Walk-in Closet ซะทีเดียว แต่ก็มีพื้นที่กว้างมากๆเลยครับ ภายในห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วย และยังมีหน้าต่างที่ช่วยให้มองลงไปยังสระว่ายน้ำได้ทันทีอีกด้วย นอกจาก Master Bedroom แล้วก็ยังมีห้องนอนอีกห้องครับที่สามารถมองลงไปยังสระว่ายน้ำได้เช่นกัน ห้องนอนอีกสามห้องจะมีห้องน้ำแยกกันครับ ซึ่งมีด้วยกันสองห้องด้วยกัน ซึ่งจะถูกรวมไว้กับโซนด้านหน้าเลย ด้วยภูมิศาสตร์ที่ตั้งของบ้านทำให้หน้าบ้านนั้นอยู่สูงกว่าหลังบ้านครับ แต่ก็เป็นข้อดีที่ทำให้บ้านนั้นมีเอกลักษณ์มากขึ้น จากการออกแบบโครงสร้างของบ้าน ให้แต่ละห้องนั้นมีความต่อเนื่องทำให้ฟังก์ชันภายในบ้านนั้นไหลลื่นและเป็นระเบียบอีกด้วยครับ การออกแบบภายในบ้านนั้นจะพยายามโชว์ให้เห็นถึงเนื้อของโครงสร้างครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนกรีต ไม้หรือแม้แต่เหล็ก และแม้แต่เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็จะโชว์ลายไม้ให้เห็นเด่นชัด เป็นการแสดงออกถึงความลอฟท์แต่ก็เสริมด้วยเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งต่างๆ ที่ดูทันสมัย และยังเสริมด้วยแสงสว่างจากธรรมชาติ และการออกแบบไฟภายในบ้านและนอกบ้านที่ทำให้บ้านนั้นลงตัวได้เป็นอย่างดี กลายเป็นบ้านโมเดิร์นลอฟท์ที่ไม่ว่าเวลาไหนๆก็น่าอยู่ไปหมดเลย ใช่ไหมล่ะครับ และนี่คือทั้งหมดของบ้านหลังนี้ ถ้าใครอยากให้เราพูดถึงบ้านแบบไหนในประเทศอะไร รวมถึงอยากแลกเปลี่ยนอะไรกับเรา สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆ ที่เราจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่ในบ้านหลังต่อไปครับ สวัสดีครับ